เอ่อคันนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลูกค้ามารับรถวันอาทิตย์เสร็จแล้วนะครับ ก็รายการที่ทำก็ มีหลายอย่างเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาลองดูหน้าห้องเครื่องกันนะครับ ว่า ทำอะไรไปบ้างนะครับ หน้าห้องเครื่องหลักๆพื้นฐานนะครับ หลักๆพื้นฐาน คันนี้หลักพื้นฐานเลยนะครับ ผมจะเอ่อเน้นดูแลรักษาเครื่องยนต์ให้สมบูรณ์นะครับ คันนี้แปลงเป็นคอย เค ยี่สิบ นะครับ แปลงเป็นคอย เค ยี่สิบ ให้ละ แล้วก็เอาหัวฉีดไปล้างนะครับ หัวฉีดล้างทั้งสี่หัวนะครับ ให้ร้านล้างหัวฉีดไปล้างให้นะครับ ล้างล้างหัวฉีดเขาจะมีเครื่องมือล้างให้นะครับ เปลี่ยนสี่หัวนะครับ เอ่อการซ่อมบำรุงนะครับสำคัญคือการซ่อมบำรุงรักษานะครับ ให้เครื่องยนต์สมบูรณ์แล้วประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงขึ้นนะครับ เอ่อไฟดีแล้วก็หัวเทียนลูกค้าเปลี่ยนมาแล้ว ผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็เปลี่ยนมาแล้วก็ดีนะครับ แล้วก็กรองอากาศลูกค้าก็เปลี่ยนมาแล้วของใหม่นะครับกรองเบนซินลูกค้าก็เปลี่ยนมาแล้วก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็น้ำมันเบรกผมไล่ให้ใหม่แล้วนะครับ น้ำมันเบรกที่แรกดำปี๋เลยนะ น้ำมันเบรกนะครับ ถือว่าใสนะครับ ที่แรกโอ้โหนี่ขุ่นคักเลยนะครับ แล้วก็ สายอ่อน นะครับข้างล่างเห็นไหมครับ สายอ่อนข้างล่างของ ตัวคลัตช์นะครับ ตัวคลัตช์เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ สายอ่อนนะครับ แล้วก็ก็เหมือนกับถ่ายไปด้วยนะครับ ถ่ายตัวตัวนี้ไปด้วยกับตัวนี้นะครับ ถ่ายให้ใหม่ดูดให้ใหม่นะครับ ดูดออกนะครับ แล้วก็เติม น้ำมันเบรกใหม่นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ตูดหม้อน้ำเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นของนิสสันเปิดเร็ว แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะครับ ระบายความร้อนได้เอาเอาเอาได้ดีกว่านะครับ อันนี้รีเลย์พัดลมนะครับรีเลย์พัดลมนะครับ เปลี่ยนให้หนึ่งตัวรีเลย์พัดลมก็เสียด้วยนะครับ ว่าแล้วทำไมเขาถึงต่อตรงพัดลมตัวนู้นมานะครับ ต่อตรงพัดลมตัวนู้นมา เวลาสตาร์ทเครื่องพัดลมจะไม่หมุนละทีแรก on สวิตช์ปุ๊บพัดลมจะหมุนทันที อันนี้ต้องรออุณหภูมิได้ที่พัดลมทุกต้องหมุนนะครับ ต้องหมุนตัวนี้นะครับ แล้วก็เวลาเปิดแอร์พัดลมจะหมุนสองตัวตาม step เดิมนะครับ ตาม step เดิมก็อันนี้ก็ได้ล้างตู้แอร์ด้วยนะครับ เปลี่ยนตู้แอร์ด้วยนะครับ อะไหล่ที่เปลี่ยนไปก็มีตู้แอร์นะครับ ตู้แอร์ผมเปลี่ยนให้เป็นมือสองนะครับ แล้วก็เอ่อคอย เค ยี่สิบ ก็ไม่ต้องใช้เอ่อคอยคู่แบบนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ สูบใครสูบมันนะครับ ก็เปลี่ยนไปนะครับ ก็จะได้เป็นของใหม่ จะได้เป็นใช้รุ่นรุ่นใหม่ไปเลยนะครับนะครับ แล้วก็ power unit ก็ไม่ต้องใช้นะครับแล้วครับ แล้วก็เออสายอ่อนนะครับ แม่ปั๊มคลัตช์บนนะแม่แม่ปั๊มคลัตช์ล่างนะครับ สายอ่อนก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แล้วก็รีเลย์นะครับ แล้วก็ยางที่เครื่องผมเปลี่ยนให้สองตัวนะ มันขาดนะครับ หน้ากับหลังนะครับ แล้วก็สวิตช์เอ่อ ตูดหม้อน้ำนะครับเซนสวิตช์เซนเซอร์ตูดหม้อน้ำสวิตช์พัดลมนะครับ นี่ดีเลย์นะครับผม ก็รายการก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะมีกองหน่วงติดเพิ่มให้ลูกค้าด้วยนะครับ กองหน่วงจะติดข้างในนี้เพิ่มนะครับ กองหน่วงติดข้างในนี้เพิ่มหนึ่งตัวนะครับ เอ่อ ตู้แอร์เปลี่ยนให้ใหม่เป็นมือสองนะครับ ตู้แอร์เปลี่ยนให้ใหม่เป็นมือสองนะครับเดี๋ยวมาลองสตาร์ทเครื่องดู ก็สตาร์ทติดง่ายนะครับสตาร์ทติดง่าย เดี๋ยวเปิดแอร์นะครับ รอบจะไม่มีกระชากลงมานะครับจะไม่มีกระชากลงมาแรกๆผมได้ลองหมดละว่าแรกๆก่อนติด กองหน่วงกับไม่ได้ติดกองหน่วงนะครับมันจะมีกระชากลงมาตึกแล้วก็เด้งขึ้นนะครับอันนี้มีแต่จะเด้งขึ้นให้อย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหน้ากัน ข้างหน้าก็ทำตาม step เดิมนะครับ เวลาสตาร์ทเครื่องพัดลมจะไม่หมุนต้องได้อุณหภูมิของเขาเท่านั้นนะครับอุณหภูมิเซ็นเซอร์ที่อยู่ตูดหม้อน้ำถ้าน้ำร้อนรู้ไม่ไหลนะครับพัดลมก็จะหมุนนะครับถ้าเปิดแอร์พัดลมจะหมุนสองตัวนะครับผม แล้วก็ดีเลย์พัดลมผมบอกอย่างที่บอกนะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับดีเลย์มันก็ไม่ค่อยดีด้วยดีเลย์พัดลมนะครับ นะครับ แล้วก็เรื่องเดินเบาก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับอันนี้ไม่มี vacuum นะลืมบอกไป vacuum ไม่มีรอบเดินเบาเดิมๆนะครับรอบเดินเบาเดิมๆนะครับกับของคันนี้ สี่ จี หกสาม นะครับรอบเดินเบาเดิมๆไม่ได้แปลง vacuum ทั้งนั้นผมเน้นดูแลรักษาให้มันสมบูรณ์ได้มากที่สุดนะครับ นะครับอันนี้คอย เค ยี่สิบ นะครับแล้วก็ ตอนที่เอ่อเปิดเอ่อที่ ถอดเซ็นเซอร์ออกอะน้ำมันไหลออกใช่ไหมผมก็หาน้ำหล่อเย็นมาเติมให้แล้วนะครับมีน้ำหล่อเย็นด้วยนะคันนี้ น้ำหล่อเย็นผมเติมมาให้เอาให้แล้วนะครับน้ำหล่อเย็นสีเขียวนะครับ ถ้าน้ำรั่วยังไงก็เช็คดูได้นะครับว่าน้ำรั่วตรงไหนผมก็พยายามดูนะครับเช็คอะไรให้หมดแล้วนะครับอันไหนดีก็จะเปลี่ยนให้ให้หมดนะครับอันไหนไม่ดีก็ลองให้ลูกค้าไปใช้ดูแล้วก็ดูอาการรถก็ต่อไปนะครับผม อันนี้เปิดแอร์นะครับเปิดแอร์หลังที่มาอยู่ในรถก็เปิดแอร์ดูนะครับ รอบจะดีดขึ้นให้ดีนะครับแอร์คันนี้ค่อนข้างที่จะเย็นดีแน่นอนนะครับ อันนี้ระบบแอร์เดิมนะครับระบบแอร์เดิมถ้าอยากให้ตัดนะครับต้องมากดไว้โหมดเอ่อสีส้มนะครับคอมแอร์จะตัดนะครับถ้ากดไว้ลึกๆเนี่ยคอมแอร์จะไม่ตัดนะครับ อันนี้คือโหมดเดิมๆของเขานะครับ เอาไว้โหมดสีส้มคอมแอร์จะตัดนะครับถ้ากดเข้าไปสุดคอมแอร์จะไม่ตัดเลยนะครับใช้แบบว่าระบบเดิมของเขานะระบบระบบเดิมแอร์ของเขาผมได้ไปลองแล้วก็รถมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเรื่องระบบแอร์เรื่องตัดต่อมันก็ถือว่าดีนะครับก็ผมก็พยายามทำให้มันดีได้มากที่สุดนะครับแล้วก็น้ำมันผมเติมให้ลูกค้าไปห้าร้อยบาทนะครับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับลูกค้าที่มาครั้งแรกนะครับที่ เอ่อมาครั้งแรกก็น่าจะอยู่ประมาณครึ่งนึงครับถ้าผมได้ไปลองไปขับไปนู่นไปนี่มันก็บกมั่งผมก็เลยเติมให้ขึ้นมาห้าร้อยเหมือนเดิมเดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้ามารับรถก็จะได้ขับสบายนะครับเนี่ยน้ำมันผมเติมมาให้เดิมอย่างเดิมแล้วนะครับห้าร้อยบาทนะครับผมก็แจ้งลูกค้าแล้วนะครับ ก็แอร์เย็นดีนะครับไม่ต้องกลัวนะครับแอร์เย็นดีเหมือนเดิมเช็คระบบนู่นนี่นั่นให้แล้วนะครับ แอร์เย็นนะครับ ดูนะครับเปิดแอร์พัดลมจะหมุนสองตัวเลยนะครับอันนี้ปกตินะถือว่าปกตินะครับผม อันนี้แป๊บเดียวนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับน้ำแอร์เย็นฉ่ำเลย นะครับ ก็โอเค อันนี้มารีวิวกันมืดๆหน่อยนะครับช่วงเย็นนะครับหลังเลิกงานนะครับ ก็น่าจะ รู้รายละเอียดกันนะครับ น่าจะรู้รายรายละเอียดกัน แอร์เย็นนะครับฉ่ำ แอร์ฉ่ำนะครับคันนี้ เช็ครั่วเช็คอะไรให้เรียบร้อยนะครับเติมน้ำมันคอม น้ำมันน้ำมันคอมแอร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็เช็คระบบ ความร้อนระบายความร้อนต่างๆอะไรให้หมดละนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิป เอ่อท้ายคลิปเดี๋ยวค่อยไปดูอีก ท้ายคลิปแล้วกันเกี่ยวกับเช็คไอ้ระบบเอ่อ เรื่องความร้อนนะครับอุณหภูมิน้ำอุณหภูมิพัดลมนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูท้ายคลิปกันนะครับ อันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม นี่มาลองพัดลมระบายความร้อนนะครับ สี่ จี หกสาม นะครับอันนี้ยังไม่ได้เปิดแอร์นะ อันนี้ทำตามอุณหภูมิความร้อนนะครับ แอร์ยังไม่ได้เปิดถ้าแอร์เปิดจะติดสองตัวอันนี้ติดตัวเดียวก็คือผ่านเซ็นเซอร์ นะครับ น้ำยังร้อนอยู่นะครับ ผมเปลี่ยนเซ็นเซอร์ให้ใหม่แล้วนะครับเซ็นเซอร์ให้ใหม่ อันนี้พัดลม หยุดการทำงานแล้วน้ำรู้ว่าน้ำมันเย็นได้ หก เจ็ดสิบหกองศาโดยประมาณผมเอาของนิสสันมาใส่นะครับอยู่ใต้ตูดหม้อน้ำนะครับพัดลม เซ็นเซอร์หม้อน้ำนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ตัวนี้ เซ็นเซอร์ตัวนี้ไม่ใช่ว่าเป็นเซ็นเซอร์หม้อน้ำนะ อันเนี้ยเซ็นเซอร์ของคอมแอร์งงไหมครับ เซ็นเซอร์ของคอมแอร์นะครับ ถ้า แอร์ ถ้าเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยพูดง่ายๆนะครับเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยถ้ามันร้อนนะครับมันร้อนมันจะถ่างออกถ้ามันเย็นมันจะหุบเข้าเพื่อให้ แอร์ทำงานหรือคอมแอร์นะครับ เอ่อพูดง่ายๆว่าถ้ารถ heat หรือว่าอะไรเอ่อคอมแอร์มันจะไม่ติดนะครับคอมแอร์มันก็จะดับไปนะครับ อันนี้ถ้าเปิดแอร์อันนี้สตาร์ทฟรีเครื่องไว้ยังไม่เปิดแอร์ยังไม่ น้ำก็ยังไม่ร้อนนะครับพัดลมก็ยังไม่ทำงานนะครับก็ดูกันเอานะครับพัดลมก็ยังไม่ทำงานอันนี้เรายังไม่ได้เปิดแอร์นะ เดี๋ยวผมเปิดแอร์ดูนะครับพัดลมจะทำงานติดสองตัวคู่นะครับถ้าถ้าผมเปิดแอร์นะครับ ถ้าผมเปิดแอร์ ถ้าผมเปิดแอร์พัดลมจะทำงานสองตัวคู่นะครับ พัดลมจะทำงานสองตัวคู่นะครับ อันนี้ก็มาไล่เรียงกันใหม่นะครับ อันนี้คือ รีเลย์นะครับรีเลย์ตัวนี้เสียนะครับ รีเลย์ของหม้อน้ำนะครับเซ็นเซอร์หม้อน้ำนะครับอันนี้รีเลย์คอมแอร์นะครับ รีเลย์คอมแอร์ คอมแอร์นะครับรีเลย์ตัวนี้คือรีเลย์พัดลม นะครับรีเลย์พัดลม เดี๋ยวผมดึงออกนะครับ รีเลย์พัดลม ของตัวนี้นะครับรีเลย์พัดลมของตัวนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะใส่ไปนะครับผมเปิดแอร์อยู่นะติดมันมันมันจะติดทำงานสองตัว อันนี้พัดลมทำงานแล้ว แต่ พัดลมของตัวนี้เวลาเปิดแอร์มันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย มันจะมาหลุดมาอยู่ตรงนี้แล้วเพราะว่าชุดสายไฟเขาอาจจะมีปัญหาเมื่อก่อนนี้เขาเคยอาจจะเคยไล่มาแล้วนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้ผมก็เลยยังไม่ไล่ให้นะครับ นะครับ ตัวนี้ของ ตัวนี้ใช่ไหมครับตัวนี้ ของ พัดลมตัวนี้ นะครับเดี๋ยวผมลองปิดแอร์ก่อนเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู ถ้าผมปิดแอร์มันน้ำมันยังไม่ร้อนเซ็นเซอร์มันก็ ยังไม่รู้ว่าน้ำร้อนมันก็ยังไม่หมุนนะครับ พัดลมตัวนี้นะ นะครับผมปิดแอร์ไปแล้วนะครับ แล้วก็ผมเอาสาย ground เนี้ยที่ผมทำขึ้นไว้นะครับ ที่เอามาจากเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์มันจะมีเส้นนึงเส้นสีเขียวนะครับ แล้วเอามาแตะโครงรถนะครับพัดลมก็จะหมุนนะครับ นี่ พัดลมก็จะหมุนนะครับ พัดลมก็จะหมุนผมปล่อยนะครับพัดลมก็จะดับนะครับ อันนี้ในกรณีที่เซนเซนเซอร์เสียนะครับเราสามารถที่จะมาจี้ไว้งี้ได้นะครับ เอ่อ on สวิตช์ปุ๊บพัดลมก็จะทำงานนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับเซนเซอร์เอ่อ รีเลย์ตัวนี้มันเป็นของตัวนี้นะครับของเซนเซอร์ พัดลมตัวนี้นะครับถ้าผมดึงออกนะครับ ถ้าผมดึงออกแล้วผมก็จี้นะครับมันก็จะไม่ติดแล้ว นะครับ มันก็จะไม่ติดแล้วมันก็จะไม่หมุนนะครับรีเลย์ผมได้ถอดออกแล้วนะครับแล้วผมเสียบคืนนะครับ เสียบคืน รีเลย์ก็จะทำงานนะครับ อ่า รีเลย์ตัวนี้คือรีเลย์เอ่อสั่งมาจากเอ่อตูดหม้อน้ำนะครับ จากตูดหม้อน้ำนะครับ ถ้าเซ็นเซอร์รู้ไม่ไรนะครับ น้ำร้อนไม่ไร น้ำร้อนไม่ไรมันจะสั่งรีเลย์ตัวนี้ให้พัดลมตัวนู้นทำงานนะครับผม เอ่อถ้าเราเปิดแอร์นะครับเปิดแอร์รีเลย์ตัวนี้ ของคอมแอร์ มันก็จะมาสั่งตัวนี้ให้พัดลมตัวนี้ทำงานนะครับต้องแยกแยะกันทำงานนะครับ อันนี้รีเลย์คอมแอร์นะครับรีเลย์ตัวนี้น่าจะเป็นรีเลย์เดิมๆของของของเอาตัวนี้แน่นอนนะครับวงจรมันอาจจะขาดไปนะครับ ผมยังไม่ได้ไล่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนรีเลย์ให้ลูกค้าตัวนี้ให้ใหม่นะครับเพราะว่ารีเลย์ตัวนี้ผมเอาตัวเก่ามาลองนะครับรีเลย์เสียด้วยนะครับ รีเลย์เสียด้วยนะครับผม เดี๋ยวรอดูน้ำร้อนอีกทีนึงนะครับ อันนี้รีเลย์ของ รีเลย์ของเอ่อ ไฟหรี่นะครับรีเลย์ไฟหรี่นะครับอันนี้รีเลย์ไฟหรี่อันนี้รีเลย์ไฟหน้านะผมจะดึงออกดับแล้วนะครับ รีเลย์ไฟหน้านะครับ อันนี้ติดละ ผมดึงออกดับนะครับ นี่รีเลย์ไฟหน้านะครับ เดี๋ยวรอน้ำร้อนนะครับเดี๋ยวพัดลมทำอันนี้พัดลมทำแล้วเห็นไหม พัดลมทำแล้ว น้ำเซ็นเซอร์มันรู้ว่าน้ำร้อนแล้ว มันก็จะสั่งรีเลย์ให้ตัวนี้ทำงานนะครับพัดลมตัวนี้ก็จะหมุนนะครับ นี่ถ้าผมดึงออก นะครับมันก็จะไม่หมุนนะครับ รีเลย์มันแบ่งกันทำงานนะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็หยุดพอน้ำร้อนนะครับผม เซ็นเซอร์ตัวนี้ไม่ใช่เซ็นเซอร์ พัดลมนะไม่ใช่นะครับเซ็นเซอร์ของคอมแอร์นะครับ เวลาน้ำร้อนนะครับมันจะตัดคอมแอร์ออกนะครับอยู่ตูดหม้อน้ำนะครับเซ็นเซอร์พัดลมนะครับ รุ่นนี้อาจจะทำ safe ตัวของเขาหน่อยนะครับไม่เหมือน E-Car นะครับ โอเคครับรู้เรื่อง เก็บ คลิปนี้ก็เอาไว้กันให้ดู สักนิดนึงนะครับอันนี้รอบเครื่องยนต์นะครับขณะเดินเบา ผมมาเปิดแอร์นะครับดูรอบเครื่องยนต์ไว้นะครับ มันมีกระชากลงมา แล้วยังเด้งขึ้นนะครับ ปิด นะครับ เปิด ปิด บางทีนะครับบางทีมันมีกระชาก นะครับบางทีมันมีกระชากแล้วก็เด้งขึ้น บางทีจังหวะที่พัดลมทำงาน นะครับพัดลมทำงานสองตัวกับพร้อมคอมแอร์นะครับแล้วก็เปิดไฟหน้านิดนึง นะครับ ผมเปิดนะครับ มันกระชากสั่นๆ ปิด เปิด แล้วมันก็ค่อยเด้งขึ้น ปิด เปิด สั่นๆ แล้วมันก็จะเด้งขึ้นนะครับ ปิด เปิด เดี๋ยวมาใส่กล่องหน่วงดูนะครับ เมื่อกี้ผมถอด เอ่อ เอ่อ ดีเลย์คอมแอร์ออกนะครับ เบาหวิวเลยนะครับ ไม่มีกระชากเลยนะครับ เปิด เอ่อ ดึง ดึงดีเลย์ออกนะครับ ดีเลย์ของหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับ คือตัวนี้นะครับ ลองไปดูกันนะครับ บางรุ่นบางยี่ห้อก็ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ อาจจะเป็นตัวอื่น เพราะมันมีหลายตัวเรียงกันนะครับ ไปลองไปเช็คกันดูนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่กล่องหน่วงว่าตอนที่เปิดแอร์แล้วมันกระชากดังตึก แล้วค่อยเด้งขึ้นนะครับ ตึก เวลาคอมแอร์ทำนะนะครับ เดี๋ยวผมลอง
กล่องหน่วงลากมาไว้ในห้องโดยสารนะครับ เก็บสายให้เรียบร้อย เชื่อมให้อย่างดีนะครับ ดีเลย์เป็นดีเลย์บอสนะครับ ให้กระชากให้กระชากดีเลย์บอสนะครับ อันนี้คือกล่องหน่วง
นะครับผม บอกได้เลยครับว่าช่วงคอมแอร์ตัดต่อ หรือทำตามตตัดอุณหภูมิ หรือหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับ จะไม่มีกระชากดังตึกลงมานะครับ หลังทำก่อนทำ test ให้ลูกค้านะครับ ว่ารับประกันดีแน่นอนนะครับ อันนี้คอมแอร์ยังทำยัง อันนี้คอมแอร์ทำละ ดูกันเอานะครับ คอมแอร์ทำละนะครับ แรกๆมันจะมีกระชากดังตึกแล้วก็เด้งขึ้นนะครับ อันนี้รอบเดินเบาเดิมๆนะครับ ไม่ได้แปลงไว้ค่ำนะครับ แอร์เย็นฉ่ำรับประกันนะครับ แอร์เย็นนะครับ อุณหภูมิผมปัดแค่มาครึ่งเลยนะครับ เพราะแอร์เย็นดีนะครับคันนี้ อันนี้ปิดนะครับคอมแอร์นะครับ อันนี้เปิด ปิดนะครับ เปิด ปิด เปิด ถือว่าโอเคเลยนะครับ ดีกว่าเดิมเยอะนะครับ ดีกว่าเดิมเนียนกว่าเดิมเยอะนะครับ ช่วงคอมแอร์ตัดต่อ ช่วงคอมแอร์ทำนะครับ คอมแอร์ตัดไปแล้วนะครับ เปิดนะครับ จะไม่มีกระชากตึกนะครับ ปิดนะครับ เปิดนะครับ ผมลองมาเปิด ปิดเปิดหน้าคลัตช์คอมแอร์ พูดง่ายๆ ปิดหน้าคลัตช์คอมแอร์ ปิดนะครับ ปิดนะครับ เปิดนะครับ รอบจะไม่มีกระชากลงมานะครับ มีแต่จะเด้งขึ้นให้อย่างเดียวนะครับ อันนี้ปิดอยู่นะ เปิด คอมแอร์ตัดไปละ เปิด โอเคครับ